โอ้โหพี่น้องดู เจ้า Coffee Cup ของน้าเล็กฮะ บอน Coffee Cup หรือว่าแก้วกาแฟเนี่ย ถ้วยกาแฟ ก็โอ้โห ใหญ่มากๆนะฮะ ต้นใหญ่ต้นสูงนะ ก็ถือว่าเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายฮะนะ เข้ากับสไตล์น้าเล็ก คือปล่อยให้อยู่แบบ ธรรมชาติฮะไม่ต้องเอาใจกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าเช้าวันจันทร์นะ อากาศสบายสบายอีกแล้วสำหรับน้าเล็กนะฮะ ตื่นเช้ามาก็ จิบกาแฟ มาชม ไม้ที่น้าเล็กปลูกไว้ในสวนนะก็ถือว่าเป็นไม้ประดับที่ ปลูกง่ายดูแลง่าย เจ้าบอน Coffee Cup นะ ช่วงที่ราคาแพงๆเนี่ยโอ้โห ไม่กล้าแตะฮะ ต้นอย่างนี้ก็หลักพันนะฮะนะ ต้นสูงต้นใหญ่แบบนี้ เนี่ยน้าเล็กก็ ซื้อมาได้ต้นประมาณนี้เนี่ย ราคาอยู่ที่หลักสิบฮะ ประมาณสักห้าสิบบาท ก็มาเลี้ยงไว้เนี่ยจน เติบใหญ่แล้วก็มีลูกมีหลานด้วยนะ ก้านเขาดำสวยนะฮะนะเนี่ย ดูฮะ ก้าน ดำอมม่วงประมาณนั้น ความโดดเด่นของเขาก็คือนี่แหละ เป็นเหมือนถ้วยฮะ เหมือนถ้วยเหมือนกระทงฮะเวลา หงายขึ้นเนี่ย ไม้ที่ปลูกประดับได้สวยงามนะ ชอบน้ำมัน เลี้ยงในน้ำได้สบายนะ แล้วก็เลี้ยงใส่ ลังโฟมที่มันสามารถเก็บน้ำได้ แต่ว่าก็เจาะรูด้านข้างนะไม่ให้มันน้ำขัง ก็เป็นการทดลองเลี้ยงเบกอีกแบบหนึ่งนะฮะ ว่าเราเลี้ยงใส่ลังโฟมก็สามารถที่จะ ยกย้ายนะ เปลี่ยนมุมนะเวลาเราไปจัดสวนจัดมุมจัดอะไรก็สามารถยกไปได้เนี่ย แล้วก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้สวยงามจริง ชอบแดดฮะต้อง ต้องให้ได้รับแดดนะ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ ขาดน้ำแล้วก็รับแดด ต้นใบเนี่ยแห้งทันทีใบเหี่ยว ใบไหม้เลย นะ ก็ต้องเข้าใจเขาฮะ งั้นเลี้ยงยังไงไม่ให้มัน ใบไหม้ก็คือ ต้องเลี้ยงให้มีน้ำ มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เนี่ยตระกูลพวก โคโลฮะ โคโลหรืออะโลนะ โคโลคาเซีย ก็ถือว่าเป็นขวัญใจของน้าเล็กเลยฮะเลี้ยงได้ง่ายแบบนี้ ก็แนะนำฮะนะ ถ้าใครที่ไม่ค่อยมีเวลาก็ เลี้ยงแบบนี้ ประดับมุมสวน ประดับมุมที่ถือว่า มีน้ำขังนะ เลี้ยงแบบเหมือนอ่างบัวก็ได้นะ มันก็ทำให้ บรรยากาศมุมสวนก็ถือว่าสวยงามขึ้นมาอีกเนี่ย เพราะความแปลกนะ ของเขานี่ก็คือเป็นถ้วยนี่แหละนะ เนี่ยถ้วยใบใหญ่เลยเนี่ยใหญ่มาก เห็นไหม อันนี้ใบล่าสุดนะ ออกมาใหม่ก็จะใหญ่ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ การดูแลพวก มะลุงแมลงอะไรก็ไม่ต้อง กังวลนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบในร่มมากเกินไปนะ ปัญหาก็คือพวกเพลี้ยลง เพลี้ยนี่ชอบเลย ร่มรำไรเนี่ย ชอบนักแล แต่ถ้าเกิดมีพวกเพลี้ยอะไรลงเนี่ยน้าเล็กตัดทิ้งหมดอ่ะเนี่ย เนี่ยตระกูลพวกเนี้ย แบล็กเมจิกเนี่ย กำลังเกิดลูกเพียบเลยฮะ ตระกูลบอนที่เลี้ยงกับน้ำได้ เลี้ยงง่ายดี การแยกขยายพันธุ์ของเขาก็ถือว่าไม่ยากนะก็ นี่แหละแยกเงาแยกกอ บางคนซื้อมาแพงๆกะไว้ขายต่อเนี่ยก็พลาดแล้วฮะ ของพวกนี้ อย่าไปหวังจะขึ้นราคานะมีแต่ลด นะ ถ้าเลี้ยงปลูกประดับและ แบ่งปันน่ะดีสุด อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พามาจิบกาแฟกับมุมสบายๆฟังเสียงธรรมชาติแล้วก็ ชมความสวยงามของไม้ประดับของน้าเล็กนะที่ชื่อว่า Coffee Cup นะ หรือว่าเจ้าถ้วยกาแฟนี่แหละ เลี้ยงไว้ใน ลังโฟมนะตอนนี้ก็สวยงามมาก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ